ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่ง มีคนอาศัยอยู่ด้วยกัน3คนคือ แม่ ผัว และลูกสะใภ้ ธรรมดาลูกสะใภ้มักจะอยู่กับย่าไม่ค่อยได้ ฝ่ายลูกชายก็จะเชื่อเมียมากกว่า เมื่อแม่มีปัญหากับลูกสะใภ้ก็มักจะเข้าข้างฝ่ายเมีย คนโบราณจึงกล่าวว่าหลงเมียลืมแม่ โดยเหตุการณ์ของเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน หาว่าย่าพูดเสียดสีตนเองอย่างนั้นอย่างนี้ ทำสิ่งของอย่างนั้นอย่างนี้เสียหาย ทั้งนี้เป็นเพราะย่าเป็นคนตาบอด มองอะไรไม่เห็น วันดีคืนดีก็จะทุบถ้วยชามแตก แล้วบอกกับผัวว่าย่าทำแตก ฝ่ายผัวก็เชื่อ และดุด่าแม่ของตนเอง อยู่มาวันหนึ่ง ผัวออกไปหาอาหารในป่า เพื่อมาเลี้ยงแม่และเมีย และได้สั่งกับเมียว่า ให้ดูแลแม่ให้ดี อย่าให้ไปทำอะไรเสียหาย และบอกให้เมียไปต้มไข่นกกระทา5 ฟอง กินด้วยกันกับแม่ เมื่อสั่งแล้วก็ลงจากเรือนไป ฝ่ายเมียเมื่อผัวไปแล้ว ก็ได้จัดการต้มไข่ พอต้มไข่เสร็จแล้ว ตนเองก็กินจนหมด จึงได้ไปเอามะนาวลูกเท่าไข่นกกระทา มาปลอกเปลือกออก แล้วนำไปให้ย่ากิน3 ใบ แล้วบอกว่าเป็นไข่นกกระทา ย่ากินไปได้เพียงลูกเดียว แล้วก็เก็บใส่กล่องข้าวไว้ และคิดในใจว่า ไข่นกกระทาทำไมไม่อร่อยเลย มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนมะนาว เมื่อลูกชายกลับมาจากไร่ ก็ขึ้นไปบนบ้าน ไปถามแม่ว่า แม่ทานข้าวหรือยัง แม่ตอบว่าทานแล้ว ลูกชายจึงถามต่อไปว่า ทานกับอะไร แม่ก็ตอบว่า ทานกับไข่เปรี้ยว อ้าว ไข่อะไรเปรี้ยว มีหรือ ลูกชายสงสัย มีสิ นี่ไง ว่าแล้ว แม่ก็ล้วงเอาไข่เปรี้ยวออกมาให้ลูกชายดู เขาดูแล้วก็อุทานออกมาว่า โอ้ย มันไม่ใช่ไข่นะนี่ มันคือมะนาวชัดๆ แล้วเขาก็เรียกเมียและแม่มาถามหาความจริง ฝ่ายเมียออดอ้อนออเสาะใส เลียดเล่จริตฟ้องผัวว่า พี่อย่าไปเชื่อแม่ แม่หาเรื่องร้ายใส่น้อง เอาไข่ให้กินแท้ๆ ก็หาว่าเป็นมะนาว ไม่รู้มะนาวมาจากไหน เมื่อเห็นแม่และเมียเถียงกัน ไม่ยอมลดลาวาศอก แม่ก็บอกว่า แม่กินตามที่ลูกสะใภ้นำมาให้ ไม่ได้กลั่นแกล้งใคร ลูกชายกลุ้มใจ จะตัดสินอะไรก็ไม่ได้ เขาจึงเดินทางออกจากบ้านเข้าไปในไร่เพื่อระงับสติอารมณ์ของเขา ขณะที่เขากำลังนั่งครุ่นคิดอยู่นั้น ก็ได้มีชายแก่คนหนึ่ง เดินตรงมายังเขา และเอ่ยถามสารทุกข์สุขดิบกับเขา อย่างคนคุ้นเคยกันมานาน เขาได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ชายแก่ฟัง แล้วชายแก่ก็ให้เงินเขา100,000 บาท 50,000 ให้ไปหาซื้อแม่ อีก 50,000 ให้ไปหาซื้อเมีย เขาจึงเดินไปหาซื้อบุคคลดังกล่าวตามคำแนะนำของชายแก่ เขาเดินไปไม่กี่บ้าน ก็สามารถซื้อเมียได้มากมาย แต่ก็ไม่สามารถหาซื้อแม่ได้เลย เดินไปเท่าไหร่ก็ไม่มีคนเป็นแม่และเหมือนแม่ เมื่อเขาเดินไปนานๆจึงได้ความจริงว่า แม่ของเรามีคนเดียวในโลกนี้ ไม่สามารถหาซื้อแม่ที่ไหนได้เลย เขาวิ่งเดินกลับบ้านไปหาแม่ และกราบลงเท้าแม่พร้อมกับพูดว่า ลูกรู้ความจริงแล้วแม่ ว่ามีแม่คนเดียวในโลกจริงๆส่วนเมียจะหาเอาเมื่อไรก็ได้ แล้วเขาก็ไล่เมียของเขากลับบ้านไป แม่และลูกจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา และหาเมียใหม่ที่มีน้ำใจดีมาช่วยดูแลแม่ต่อไป ส่วนชายแก่ที่มาพบเขาและให้เงินเขานั้นความจริงคือเทวดาแปลงกายลงมา เพื่อชี้ทางถูกผิดให้แก่เขา ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่อง ย่ากินไข่มะนาว ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ